กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผมนะเกม Bleach 3D แนวตั้งนะเวอร์ชั่นใหม่สโตร์ไทยภาษาไทยมาแล้วนะครับ มีภาษาไทยแล้วก็เดี๋ยวแจกโค้ดแจก tier list ด้วยนะฮะอันนี้คนละบริษัทนะบริษัทเก่านั้นเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ทำเป็นไทยเลยนะครับผม งานดีมาก ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดนะฮะ ดูได้ที่เพจไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะรับเติมทุกแพ็คสำหรับ Journey นะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คเด้งทักมาได้เลยจะมีแอดมินบริการลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ ยิ่งเติมยิ่งถูกนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผม ไปดูได้นะครับร้านเรารับเติมหลายเกมมากๆ ใหญ่ๆมีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น RoV โปรโมชั่นทุกวัน Free Fire PUBG Valorant Wuthering Waves Senselo Cabal Sword of Cavalier นะฮะ มีเยอะไปหมดนะฮะฟุตบอลต่างๆมีหมดเลยนะฮะไปดูได้นะ นี่พอมีภาษาไทยแล้วมันก็จะสนุกแล้วครับงานนี้นะฮะ น่าเล่นเลยแหละตอนนี้นะครับ แจ่มไปเลย แจ่มบอกเลยว่าแจ่มมากๆเนี่ย พร้อม tier list ด้วยก็สบายไปเลย <laughs> หายห่วงนะ ผมดู tier list แล้วผมว่าโอ้ไปปั้นตัวอาหารนี่หว่า กูจะเป็นลมเนี่ย ไม่รู้อยู่เซิร์ฟไหนวะเนี่ย มันเพิ่งเปิดนะยอดดาวน์โหลดน้อยอยู่เลยนะ 50K นะครับ นี่อันนี้ก็ ไม่ต้องแปลให้เมื่อยมือฮะ ดูเลยว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะแปลเอา เอ้ยไม่ต้องแปลนะมันแปลให้แล้ว มีภาษาไทยแล้วลืมไปนะ เป็นเวอร์ชันที่ดีมากๆนะแนวตั้งที่ดีที่สุดแล้วผมว่านะ สำหรับ Bleach แนวตั้งนะ โหมดเยอะดีสนุกเร้าใจ ใครชอบเกม Bleach มีภาษาไทยแล้วเนี่ยแล้ว store ไทยด้วยสำคัญเนี่ย มันเขียนว่า Early Access ก็ไม่ต้องสนใจนะมันเปิดจริงแล้ว ใครจะเติมแพ็คแรก30กว่าบาทได้นะไม่เกิน40นะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในเวลาลง คลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นว่ามีเกมอะไรบ้างนะ สนใจจะได้โหลดเล่นนะแก้ขัด รอเกมหลักๆนะ ยังไงขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจกันมาเสมอนะครับผม รู้สึกมันจะมีเปิด1,000 ใบด้วยไหม เดี๋ยวเรามันเลิกสอนว่า ค่ายนี้นะสโตร์ไทยภาษาไทยด้วยเนี่ย เขาแจกมา10โค้ดเนี่ย พอจะได้สัก30ใบไหมนะ ผมว่าไม่ต้องรีนะเล่นไปเรื่อยๆมันจะแจกเรื่อยๆเลย เพราะยิ่งรีจะยิ่งได้แต่ไอตัวหัวแดงเพื่อนมันอ่ะ ลืมเจอแจก tier list เลยผม <laughs> ก็อยู่ที่ การวิจารณาว่า tier มันตรงไหมก็อยู่ที่การอ่าน skill แล้วก็ดูนะแล้วก็ลองตัวละครด้วยนะครับ บางตัวแม่งไม่ติด tier แต่แม่งเก่งก็มีนะ อยู่ที่ดาวซ้ำด้วยนะครับสำคัญหลายหลายรูปแบบไอเดนนะ ดาวซ้ำนี่สำคัญมาก ตัว tier สูงก็จริงแต่ได้ตัวเดียวนี่ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ไม่เก่งเลยนะ <laughs> นี่อย่างอีจิโกะเนี่ย ถ้ามันตัวเดียวแล้วมันโอ้โหนั่นเลยก็สุดยอดเลยนะ ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเซิร์ฟมันจะเปิดตอนไหนตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันเลิกสอนก่อนนะครับผม ไอเซนล่างนี้ผมอยากได้แต่มันทำไม ติด tier ต่ำมากเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดู tier ก่อนดีกว่า ถ้าทางมันจะสอนยาวอ่ะ เผื่อวัยรุ่นใจร้อนอยากได้ tier นะ เอาเนี่ย นี่ เดี๋ยว cap ทั้งหมดไว้นะครับ ข้างล่างมันเขียนว่า folder นะไม่รู้คืออะไรนะ folder ต้องแปลเอานะ Stronger folder นะอาหารชั้นยอดหรือเปล่า เนี่ยไอเซนอยู่ตัว C โอ้โห ดูเอานะ อุนคิโอล่า นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวขยายให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะตั้งแต่ tier SS มา tier A นะผม แคปเอาไว้ด้วยนะจะได้ ดูชัดๆมันก็ชัดได้แค่นี้ท่าน นี่นะ ไอ้หน้าผีปู่ อันนี้ กิมจอ อันนี้จำชื่อไม่ได้ ดูล่างด้วยนะ โทชิโร่เพื่อนมันผมเคยได้นะแม่งโคตรดีเลยตัวนี้ แล้วก็กิมจอล่างนี้นะ ยูรุอิจิ เบียคุยะ tier B เหรอวะเนี่ย โอ้ไอเซนลูกรักผมไม่อยู่นี่เอง ป้าอุโนนะ tier E ซุยฟง tier E กูไม่ใช่แล้วกูไม่เชื่อ tier หรอกนะ ไม่เชื่อแม่งหรอก tier นะผมก็ cap ไว้ดูแล้วกันนะประมาณนี้นะแต่ผมแปล skill เล่นเองดีกว่า ดูไว้ เป็นอันนี้เฉยครับผม โหซุยฟงผมแม่งกากเลย เดี๋ยวจะปั้นอิจิโกะ <laughs> ยาวๆนะ เดี๋ยวเรามาเลือกสอนครับเราใส่โค้ดกันนะอันนี้ tier เอาไว้ดูก่อนนะ เอาไว้เป็นการตัดสินใจนะ เอาแล้วครับ ไปแล้ว นี่ครับมีเปิดพันใบทุกวัน ตรงนี้แหละครับชอบได้ตัวหัวแดงนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่มีภาษาไทยแล้วน่าเล่นมากนะ เฮ้ย นักเวท เสีย HP เพิ่ม damage ทำตาบอดได้ด้วยนะนี่ เฮ้ยปกติไม่ค่อยได้ตัวนี้ว่ะปกติจะเป็นไอ้หัวแดงครับผม อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะ เดี๋ยวยังกดไม่หมดเลย เบื่อไอ้หัวแดงเพื่อนพระเอกมากเลย อันนี้ฮิวได้นะ ฮิวได้ฟื้นคืนชีพนะตัวนี้ น่าสนใจอยู่ สโตร์ไทยเติมได้นะเอาไอเซนนะผมนะ อันนี้ก็เหมือนฮิวได้เหมือนกัน ต้องเลือกแหละครับผมยังไม่เลือกนะ เดี๋ยวดูที่ใส่โค้ดก่อนเราดูเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ เราอยู่เซิร์ฟอะไรวะ ไม่บอกเซิร์ฟด้วย เซิร์ฟเวอร์ขนาดนี้96นะโอ้โหเกมเพิ่งเปิด 50K เซิร์ฟ96เลยเหรอ มันใช่ไหม หรือว่ามันเปิดต่อจากเซิร์ฟ โอ้ กี่วันแล้ววะเนี่ยต้องดูวันด้วยนะ โค้ดก็ง่ายครับ VP667788 นะ อ๋ออย่าลืมเว้นวรรค กดเว้นวรรคเข้าไปด้วยนะ10ใบนะอันนี้10ใบ โอ้สโตร์ไทยแจกเยอะกว่าว่ะ10ใบนะครับผมโอ้โห อันนี้แค่3โค้ดนะกระจุยเลย อันนี้5 7 10 12 22เอาอีกแล้ว ต้องกดขยับเข้ามาด้วยนะ โอ้โห10ใบเลยฮะ เดี๋ยวนะ5 7 10 12 5 7เนี่ยครับผม โห10 12ถ้าไม่ได้นี้ต้องรีแล้วแหละนะฮะ มีโอกาสโค้ดใส่ขนาดนี้นะครับโค้ดใส่ขนาดนี้ต้องรีแล้วอุ้ย ชิบหายแจกเบียร์คุยะด้วย ไม่เล่นไม่ได้แล้วแหละ อย่างนี้ต้อง stream จัดไปยาวๆภาษาไทย เอาใจ คนชอบเกมบีดหน่อยนะหายคิดถึงแน่นอนเลย สาวกบีดน่าจะหายคิดถึงนะ ดูมันแจกว่ะโอ้โหทุกโค้ดแม่ง10ใบหมดแล้วแถมแจกเบียร์คุยะ เปิดกว่าจะหาได้โคตรยากเบียร์คุยะเนี่ย แล้วมีโอกาสได้ซ้ำด้วยนะ เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็มีสีลุงอีก10ใบนะใบลุง นี่ครับ ผมขอ ถ้าได้ตัวดีก็เล่นเซิร์ฟนี้แม่งเลยครับผม ล่าสุดแล้ว มา โอ้โห อะไรครับนี่เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เพื่อนพระเอกอีกแล้ว จริงเลย <laughs> ไอตัวเนี้ยมาบทบ่อยมากนะครับมันทำ rate ตัวนี้แบบชิบหายไปป่วงเลย โอ้โห เพื่อนมันอีกแล้ว ค่อยไปลุ้น10ใบลุงนะ โอ้ <laughs> เฮ้ย ใครวะเนี่ย โอ้โห ตัวปลอมเนี่ย อะไร ตัวปลอมจะเป็น3ดาว โอ้โห <laughs> อ้ายเฮ้ย มาว่ะ สีแปลกๆ ตัวคอแท้ นี่ไง มาแล้วเนี่ย อุรุโฮระเนี่ย สายแท้งโคตรเท่นะ เพิ่ม HP เพิ่ม def ลบล้าง debuff เนี่ย ถ้ามันมา มันจะไม่ใช่ใบทองอย่างเงี้ย มันจะเป็นใบออกลุ้งๆเลยนะ เห็นแล้ว อันนี้ซ้ำแล้ว อะไรนะ น่าจะ70ใบการันตีหนึ่ง ประมาณที่มันแจกใบมาประมาณ90ใบนี้ มันน่าจะมี1ตัวนะครับผม เนี่ย ได้แค่1ครั้ง การันตีหรือเปล่านะ ไม่ได้จะสายเขียวนะผม <laughs> เดี๋ยวดูตู้ลุง ตู้ลุงยังไม่เปิดนะฮะ มีใบ limited นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ 96 ล่าสุดนะฮะ ใช่ไหม 96 นะฮะ ไวมาก ก็มาเล่นกันแล้วกัน เซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใน stream สวัสดีครับผม